สวัสดีครับผม LK Auto นะครับผมวันนี้รีวิวอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับงานติดตั้งชุดแต่งรอบคันนะฮะผมสำหรับตัว Fortuner Legender ใหม่นะฮะตัวนี้มาในชุด Vazooma XT นะครับผมสีขาวมุกนะฮะ ตัวนี้เป็นสี Legender สีใหม่นะครับผม ตัดด้วยสีแดงนะฮะแล้วก็ตัวสเกิร์ตจะเป็นสีดำตัดขาวนะครับผมเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถอย่างโฉบเฉี่ยวเลยทีเดียวนะฮะด้านหน้าเองนะฮะเพิ่มเติมโลโก้ฝากระโปรงนะครับผม คำว่า Legender นะครับคลิปแดงนะฮะ สวยงามมากๆเลยนะครับผมรูลงตัวมากๆทุกมิติเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับตัว Legender ตัวนี้นะครับผม ส่วนด้านข้างนะฮะซ้ายกับขวานะครับผมจะมีตัวกราบบันไดข้างนะครับผม ที่เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะฮะแบบนี้เลยนะฮะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถอย่างสวยงามนะครับผม ด้านหลังเองมาพร้อมกับตัวสเกิร์ตท้ายนะครับผม ที่เป็นปลายท่อนะฮะเป็นท่อทรงใบไม้นะครับสไตล์สปอร์ตนะฮะแล้วก็ตัวด้านหลังนะครับผมจะมีตัวคลิปสีแดงรับกับตัวด้านหน้าอย่างลงตัวเลยนะครับผม ด้านท้ายนะฮะจะเพิ่มเติมตัวคิ้วท้ายนะครับผมที่เป็นคิ้วท้าย Legender นะครับผมมีโลโก้ Legender ติดอยู่ด้านหลังนะครับผม แล้วก็เพิ่มเติมนะฮะ กันรอยท้าย Legender นะครับผมตัดแดงนะครับผม อย่างสวยงามทีเดียวนะครับผมตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวพาดูรอบคันกันนะฮะ นี่เลย ตัวนี้เพิ่งออกใหม่ป้ายแดงนะเพิ่งออกมาวันนี้สดๆร้อนๆเลยนะฮะแล้วก็แวะมาติดตั้ง ชุดแต่งรอบคันที่ร้านของเรานะครับผม มาจาก ต่างจังหวัดเลยนะครับผม นี่นะฮะ สวยงามนะฮะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็กดติดตาม แอล เค ของเราไว้ด้วยนะครับผม มีคลิปดีๆอย่างนี้จะนำเสนอลูกค้าอีกนะครับผม